สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นรอบ แปด ทีมสุดท้ายมีเตะกันอยู่ สอง คู่ บาเยิร์นมิวนิกชนะอาร์เซนอล หนึ่งประตูต่อศูนย์ คะแนนรวม สอง นัด บาเยิร์นมิวนิกชนะ สาม ประตูต่อสอง ส่งผลให้บาเยิร์นมิวนิกผ่านเข้ารอบต่อไป และคู่ต่อไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอเรอัลมาดริด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ทำให้คะแนนรวมเป็น สี่ ประตูต่อสี่ ตัดสินกันด้วยจุดโทษ แมนซิตี้แพ้ให้กับเรอัลมาดริด สาม ประตูต่อสี่ ซึ่งทำให้เรอัลมาดริดผ่านเข้ารอบต่อไป และต่อไป ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย อุซเบกิสถานชนะมาเลเซีย สอง ประตูต่อศูนย์ เวียดนามชนะคูเวต สาม ประตูต่อหนึ่ง และเราไปต่อกันที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกันนะครับ อุลซานฮุนไดชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส หนึ่งประตูต่อศูนย์ อันไอชนะอันฮิลาน สี่ ประตูต่อสอง ไปต่อกันที่พรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์นะครับ ดันดี เอฟ ซี เสมอเรนเจอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และต่อไปลีกาโปอาร์เจนตินานะครับ ลานูสแพ้ให้กับเอสตูเดียนเตส หนึ่งประตูต่อสอง โบคาจูเนียร์ชนะโกดอยคูด หนึ่งประตูต่อศูนย์ โรชาริโอเซนทรัลเสมอเดปอร์ติโบริเอตา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เบลกาโนแพ้ให้กับลาซิ่งคลับ ศูนย์ประตูต่อสี่ เดเฟนชาชนะนิเวลโอบอย หนึ่งประตูต่อศูนย์ และเรามาปิดท้ายกันที่ซีรีเอบราซิลกันนะครับ บาเอียชนะฟูมิเนนเซ่ สองประตูต่อหนึ่ง เลสบูบากันติโนชนะวาสโกดากามา หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมิโอชนะแอตเลติโกพาราเนนเซ่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และนี่ก็เป็นผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ